หลังเกิดประเด็นดราม่านะครับทุกท่านระหว่างทนายเดชาแล้วก็อาจารย์ปานเทพนะครับผมใน เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วกัน นะครับ ทางทนายเดชาเองก็ได้มีการโพสต์รัวๆใช่ไหมครับ ทีนี้ทางอาจารย์ปานเทพก็ได้มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับหลักๆสองโพสต์นะครับผมโพสต์ของเมื่อวานแล้วก็โพสต์ของวันนี้ วันนี้คือล่าสุดนี้เลย นะครับผมก็เลยจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ทราบว่าอาจารย์ปานเทพได้มีการโพสต์อะไร นะครับ ทางทนายเดชาเนี่ยนะครับผมก็ก็หลายโพสต์อยู่พอสมควรนะประมาณสัก สี่ห้า โพสต์ได้แล้วก็เม้นรัวๆอีกรวมๆแล้วก็น่าจะสิบกว่าโพสต์ได้นะครับที่มีการพูดถึง อาจารย์ปานเทพแล้วก็ช่องแปด นะครับ ก็ย้อนกลับไปสักนิดนึงแล้วกันนะว่าคำพูดของทนายเดชานี่ประมาณไหนนะครับผมอยากถาม ปานเทพลูกน้องสนธิทำคอนเทนต์มาสามเดือนบอกคดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมวันนี้ไม่มีพยานหลักฐานเลยรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร นี่นะครับผมเข้าใจช่องแปดทำคอนเทนต์คดีแตงโมทำให้มียอดวิวยอดไลค์ เยอะนะครับผมต้องมีการนำเสนอต่อเนื่องเพราะสื่อคือธุรกิจประเภทหนึ่ง ที่ต้องคำนึงถึงปากท้อง ส่วนอาจารย์ปานเทพนะครับก็ ไม่ ไม่เฉยครับผมก็ได้มีการโพสต์ โพสต์อะไรครับโพสต์ขอบคุณนั่นเอง นะครับขอบคุณทุกกำลังใจความเข้าใจในเหตุผลที่ผมทำเรื่องคดีแตงโม ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ผมยึดหลักการนี้ครับ อืม ซึ่งผมเองก็ได้ไปคอมเมนต์ เหมือนกันนะครับก็ให้กำลังใจแหละแต่ก็ รู้ว่าคนติดตามคดีนี้เยอะมากๆไม่อยากให้คดีเงียบ นะครับก็หากว่ามีอะไรคืบหน้าหรือเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆก็อยากให้ทีมงานนะครับผมบ้านพระอาทิตย์นะครับคุณอัจฉริยะคุณหมอธวัชชัย ทุกคนนะครับผมที่ใกล้ชิดนะครับผมกับคดีอยากให้มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะมากจะน้อยยังไงก็ขอให้อัปเดตนะครับอย่าทิ้งช่วงอย่าทิ้งห่าง นะครับเงียบนาน มันก็รู้สึกว่า ใจไม่ดีใช่ไหมเออ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนหลายท่านก็ใจไม่ดีทีนี้พอโพสต์นี้ออกไปนะครับผมคนให้กำลังใจก็เยอะนะคนคอมเมนต์ก็พันกว่า นะครับ คนกดไลค์นี่สองหมื่นเลยนะ นะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนโพสต์ของอาจารย์ปานเทพตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าเรื่องคดีของพี่แตงโมเนี่ยคนกดไลค์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้อยู่แล้วแต่พอทำคดีแตงโมเนี่ยก็ถือว่าคนให้ความสนใจเยอะมาก นะครับ แสดงว่า สองหมื่น ไลค์นี่นะครับผม คนที่แบบติดตาม เรื่องนี้นะครับผม ถือว่าเหนียวแน่นมากๆ แค่กดไลค์นะ คนที่แบบไม่ได้กดไลค์ที่แบบดูอีกนะครับ แน่นอนแหละว่ามันก็เยอะ อืม ฉะนั้นแล้ว คนไทยผมเชื่อว่าคนไทยไม่อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่ว่าคนไทยหลายคนหรือส่วนใหญ่นี่นะครับ อยากเห็น ความเป็นธรรมในคดีของแตงโม แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ นะครับ อยากเห็นกระบวนการยุติธรรม ที่แบบ ชัดเจนตรงไปตรงมานะ เออ แล้วก็ ถัดมาอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูโพสต์ถัดมานะครับ ผมขอพูดเรื่องนี้สักนิดหนึ่งว่า ย้ำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า อีกครั้งหนึ่งนะเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วว่า คดีแตงโมนี่นะครับผม ที่ทาง ดี เอส ไอ ทำมานี่นะครับ ไม่ได้เป็นคดีพิเศษแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นคดีพิเศษ ต้องบอกแบบนี้ไม่ได้ลื้อมาเพื่อที่จะเป็นคดีพิเศษ นะครับแต่ นะครับทำใหม่ไปเลย นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคนบนเรือ นะโดยตรง แต่มันจะเกี่ยวกับทางอ้อม หลักๆคือจะเน้นไปที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนผมก็ไม่รู้ว่ามันเจ้าหน้าที่ไหนบ้างคือมันเยอะ ถูกต้องไหมในคดีนี้ ฉะนั้นแล้วต้องมาดูว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับมีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ นะครับทางนี้เนี่ยเขาจะดำเนินการประเด็นนี้นะครับผมเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับหากว่ามีความผิดนะต้องบอกแบบนี้ก่อนอ่ะทีนี้ ส่วนคนบนเรือล่ะ ก็จะ ประมาณว่าติดพ่วงติดล่างแห ใช้ไม่รู้จะใช้คำไหนอะนะ เออเข้ามาอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ตัวหลักตัวหลักคือ เจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ อืม ก็ความหวังเดียวนะครับที่ที่ทำนี่ ทีมของพี่ยักษ์ นะครับผมพี่ยักษ์ ดี เอส ไอ ถ้าทีมนี้ไม่ทำหรือไปต่อไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับที่แบบไม่ได้ทำต่อนะใช้คำนี้แล้วกัน หรือทำไม่ได้แปลว่าจบสิ้นแล้ว นะครับ พูดแบบนี้เลย แต่ว่า คดีที่แบบทางคุณหมอธวัชชัยหรือคุณชัยวัฒน์ คุณอัจฉริยะนะครับผมที่มีข้อพิพาทกันอยู่ก็ อยู่ในกระบวนการศาลอยู่แล้ว นี่แหละ เราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเดือนเดือนมิถุนายนนี่ก็น่าจะ ก็น่าจะมีอะไรให้ให้ติดตามเยอะ นะ เออ ทีนี้ก็มาในส่วนของ เออช่วงนี้อาจารย์ปานเทพก็โพสต์เรื่องทองเยอะมากเลยนะผมก็สนใจนะเรื่องทองสนใจที่จะจะขายครับผมแต่รอให้มันขึ้นเนี่ย อืม แต่ก็ช่วงนี้มันลงครับผมทองลงมากเลยทีนี้อาจารย์ปานเทพนี่ได้มีการแชร์นะครับผมแชร์คลิปของคนดังนั่งเคลียร์ที่ที่ลงไปล่าสุดเมื่อวาน นะครับ ที่เอาคลิปของทนายเดชาแล้วก็อาจารย์ปานเทพนี่มาประกบกัน นะครับ อืม อาจารย์ปานเทพก็เลยแชร์มาแล้วก็เขียนโพสต์ว่า คลิปทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่องแปดที่ทำหน้าที่สื่ออย่างตรงไปตรงมา ตัดคลิปของทนายเดชาและคลิปของอาจารย์ปานเทพมาประกบกันพออ่านคอมเมนต์ท้ายข่าวในคดีแตงโม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณประชาชนส่วนใหญ่ วงเล็บเกือบทั้งหมด ที่เข้าใจดีว่าผมกำลังทำอะไรอีกทั้งได้บทเรียนทางธรรมอีกอย่างหนึ่งคือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนี่นะครับโอ้โหเฉียบขาดมากเลยประโยคนี้ ก็น่าจะสะกิดใจใครหลายๆคน นะครับแต่ถามว่าจะไปสะกิดใจทนายเดชาหรือเปล่าผมคิดว่า น่าจะ ไม่ <laughs> นี่ผมคิดเองนะเพราะทนายเดชาเองก็มีประสบการณ์อยู่ในโลกโซเชียลมา นานพอสมควรนะครับผม อืมแกก็ถือว่าแบบก็คือใจมันแกร่งแล้วนะครับผม หมายความว่าเรื่องดราม่าเรื่องคนด่าหรือเรื่องอะไรนี่ แกก็ผ่านมาเยอะ นะครับคนไทยแป๊บๆเดี๋ยวก็ลืม ถูกไหมผมพูดถูกไหมอันนี้ นะครับผมอ่ะพูดเสมอนะเวลาผมไปทำข่าวหรือทำเรื่องไหนก็ตามนะครับผมจะให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนเสมอว่า คนไทยนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ เป็นคนขี้ อ่ะไม่ใช่เอานี้ก่อน หนึ่งเป็นคนใจบุญเอาหนึ่งก่อนเป็นคนใจบุญผมจะเรียงลำดับให้หนึ่งใจบุญเป็นคนใจบุญมากคนไทย สองเป็นคนขี้ขี้สงสาร ไม่ใช่ขี้เหนียวนะ <laughs> ขี้สงสาร นะครับผมสามเลยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ลืมง่าย สังเกตดูนะเวลามันมีข่าวดราม่าหรือมีประเด็นกับบุคคลนั้นบุคคลนี้ ตอนที่มีประเด็นเนี่ยนะครับผมคนก็แบบแห่เข้าไป ด่าหรือไป ประณามหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะครับพออันนี้จบมีเรื่องใหม่เข้ามาคนก็ลืมเรื่องนี้นะคนก็ไปติดตามเรื่องใหม่ก็ปุ๊บปุ๊บพอเรื่องนั้นเรื่องนั้นเสร็จพอกลับมาเรื่องนี้แต่ว่าคนนี้มีประเด็นใหม่ไปอาจจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ คนไทยก็ลืมเรื่องเก่าแล้วนะครับผมอ่านะครับ อย่างสุดท้ายเลย แสงอยู่ที่ไหนคนไทยวิ่งไปที่นั่น นะครับ คือคือคนไทยส่วนใหญ่คือเขาไม่ได้สนใจนะว่าจะผิดจะถูกจะดีจะชั่วจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีแสง นะครับผม เออ ขอให้อยู่ในกระแส คนก็แห่เข้าไปชื่นชมคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ไปเกาะกระแสก็ว่ากันไป นะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างเหมือนกับหนุ่ม บี เอ็ม นะครับผม หนุ่ม บี เอ็ม ที่เป็นข่าวใช่ปะอืม ที่เขาชนะเลือกตั้ง นะครับ ล่าสุดนี่พื้นที่อะไรนั่นแหละนะครับ เห็นไหม คนก็แบบงง นะครับ ผมก็เลยไปคอมเมนต์ว่าไม่ต้องงงครับ อืม ขอแค่แบบอยู่ในกระแสอะไรอย่างเงี้ย คนก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย คนชอบบุคคลในกระแสนะ ฉะนั้นแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ จะดีไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่คนไม่ได้สนใจนะ สนใจแค่กระแส นะครับ อืม ยิ่งถ้าออกรายการดังๆ ออกข่าวบ่อยๆนะครับผม สร้างภาพเก่งๆ คนไทยชอบ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ให้คิดพิจารณาเอา อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ แต่ผมแค่ ยกตัวอย่างให้ฟัง ถามว่าคนดีมีไหม มันก็มีอยู่แล้วคนดีอะนะครับผม อืม ตามสื่อต่างๆ คนดีก็มีเยอะ แต่คนที่แอบแฝงก็มีแยะ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบ สวัสดีครับ